แม่แพรวทำกินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ตั้งใจนำเสนอเลยล่ะกันนำเสนอได้หม้อมาใหม่จ้าเป็นหม้อดินเป็นของเก่าหม้อดินของอันเกาหลีญี่ปุ่นอิหยังหั่นละประมาณนั้นล่ะเพิ่นว่าคนขายน่ะก็เลยไปได้หม้อดินมากันมาต้มข้าวเปียกโบราณข้าวเปียกโบราณเส้นใหญ่ อร่อยแซ่บเวอร์มากมากเส้นข้าวเปียกตายแล้วทานหาโลดเส้นข้าวเปียกข้าวปุ้นนี่พี่น้องโอ้ยแซ่บใส่ขาหมู ขาหมูไปเปื่อยยั่วๆโอ้ยต้มเองกินเองแซ่บเองพี่น้อง มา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  เส้น ข้าวเปียกนี่ห่อน้อยนี่เนี่ยห่อน้อยห่อเดียวห่อละ20 บาทพี่น้องพูดนะได้บักหลาย กินได้บัก3-4 คนพวกนี้นะ มาเด้อพี่น้องเด้อต้มเพื่อนี่นี่เฮ็ดเพื่อพี่น้องได้ค่ะนี่มาเด้อ พูดนะ บักหลายมาปรุงเครื่องมาดิพี่น้องพริกสด ต้ม ต้นหอม พริกไทยมักรสใดกับปรุงรสนั่นแหละพี่น้อง ใส่พริกไทยมักหลายๆก็ใส่หลายๆพริกไทย น้ำปลา ใส่ลงไป น้ำตาลบัดนี้ มักส้มก็ใส่ส้มใส่บักนาวใส่น้ำส้มก็ได้แล้วแต่เฮา มักหวานก็ใส่หวานเอาที่สบายใจ โอ้ย น้ำลายเปียกแล้วเด้อ อันนี้ก็ใส่หลาย คน คนแบบเนี้ย หวาย โอเค โอเค แปลว่าตกลงได้แล้ว พอแล้ว พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง แม่แพรวต้มเผื่อพี่น้องอยู่เด้อพี่น้อง ครับ แซ่บ มาเด้อพี่น้อง มากมากเด้อ ข้าวเปียกข้าวปุ้นเนี่ย แซ่บหลาย พี่น้องเบิ่ง ขาหมูเปื่อยๆ เด้งๆ ซะล่ะ เว้ย พุ้นน่ะ พุ้นแล้ว พุ้นน่ะ ขาหมูอะ ห้าม ฮ้อนก็บ่บอก กระดูกหมูก็ได้ โอ้ย ขาหมูเปื่อยๆ โอ้ย โอ้ แซ่บดี บ่ได้กินโดนแล้ว สุดยอด เมนูนี่ก็ถือว่าเด็ดได้อพี่น้อง นำเสนอเลยค่ะ โอ้ แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ สำหรับคลิปนี้ ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ สนใจอยากให้แม่แพรวเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน เมนูใด ทักทายกันเข้ามาเด้อจ้าพี่น้อง แม่แพรวสิเฮ็ดสู่กิน เดี๋ยวเราซ้ำอีกจะคำก่อน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย